วันนี้ผมมาสอน การเปิดไฟล์ที่ตั้งของโปรแกรมแบบลัดนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ หรือใครที่ ลืมว่าโปรแกรมตัวนั้นลงไว้ที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับ เรา ก็ยังมีวิธีแบบลัดให้นะครับ ก็เริ่มเลยครับคลิกขวาที่โปรแกรมที่เราต้องการดูนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ก็คลิกคำว่า Open File Location นะครับนี่ครับ ก็จะไปหาตัวที่ตั้งของเราเลยนะครับ ตัวที่เราลงไว้ นะครับส่วน อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คลิกที่ ตัวเดิมนะคลิกขวา ไปที่ Property นะครับ นี่นะครับคลิกดูก็จะเห็น Open File Location แบบเดิม เราก็จะเห็น ไฟล์ที่ตั้งนะครับ ครับ